Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Utopia Origin วันนี้นะคะพัดก็จะมาสอนวิธีการใช้แท่นเปิดบอสคุรุนะหรือว่าแท่นเปิดบอสหมึกกันนะคะ ว่ามันจะมีวิธีการใช้ยังไงแล้วก็จะต้องหาของจากไหนที่มาแบบใช้เปิดนั่นเองนะคะ หลังจากที่เกมเนี่ยเขาก็ได้ทำการอัปเดตระบบเรียกบอสแบบใหม่มาแล้วนะคะ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะแบบเอ่อกำหนดเวลาได้เลยนะคะ ว่าจะไปเรียกบอสตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนัดกันให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปเรียกก็ยังได้นะคะ ซึ่งเขาอัปเดตมา สอง ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือบอสคุรุนาแล้วก็จะเป็นตัวบอสคิมิล่าหรือว่าน้องทานอสนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวพัชจะทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงนะสำหรับคลิปนี้พัชจะพูดถึงวิธีการเรียกบอสคุรุนาแล้วก็วิธีการหารวมถึงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะแบบยังไม่รู้นะคะพัชก็จะสอนไปให้หมดในคลิปนี้เลยเนาะ ซึ่ง location ของไอ้เจ้าตัวแท่นเปิดบอสนะคะ ก็แน่นอนว่ามันจะต้องอยู่ที่เกาะใต้น้ำนะคะ เป็นที่เดิมที่เขาเคยเกิดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นนะคะ จะยังไม่สามารถที่จะดำน้ำลงมาได้นะคะ เพื่อนๆต้องไปปลดล็อกเสากันก่อนนะ ซึ่งก็คือมาปลดล็อกเสา Summer Vacation ตรงนี้แล้วบินมาตรงที่มันเป็นวงกลมสีเทาอันนี้นะคะ เดี๋ยวพัดทำลูกศรชี้ให้ แล้วมันจะมีพวกของนะคะ ที่เราให้เราปลดล็อกก็คือฟองน้ำรู้สึกจะห้าอันมั้ง ก็ปลดล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เราจะได้สามารถที่จะแบบดำน้ำลงมาได้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะดำลงมาไม่ได้นั่นเองนะ โอเค นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแท่นนะคะ ก็คือมีพี่จีนยืนรออยู่ด้วยหนึ่งคนนะคะ อ่า เดี๋ยวขอดูเวลาหน่อย อ่า เวลามันจะหมดแล้วนั่นเองนะคะ พี่จีนก็เลยมายืนรอใส่นั่นเองนะ ซึ่งอันเนี้ยขอบอกเลยว่าทาง พี วี พี เนี่ยก็ค่อนข้างเดือดดาลเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพี่จีนเนี่ยแทบจะ take over กิจการการตีบอสคุรุนะไปหมดแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่คนไทยหรือว่าคนต่างชาติหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ พี่จีนมักจะรู้ก่อนตลอดนะคะ เนื่องด้วยแบบเขามีเซิร์ฟหลักเป็นเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไต้หวันนะเนาะเขาก็น่าจะมีข้อมูลอะไรที่แบบแน่นกว่าเราอะไรอย่างนี้ กว่าพัดจะรู้ตัวนะคะ พี่จีนก็ take over ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยแหละที่พัดจะมาประกาศศักดาคนไทยนะคะ เอา trick เนี้ยมาบอกกับคนไทยด้วยกันเลยนะคะ มันจะได้แบบเราจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบ เออที่จริงก็ไม่ได้เอาเปรียบหรอก เราจะได้รู้ให้เท่ากับเขานะคะ เรียกอะไร รู้เท่าทันพี่จีน เออ ประมาณนี้เนาะ โดยวิธีการเปิดบอสเนี่ยมันก็จะง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยไปหาเจ้าตัว vision หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียกบอสเนี่ยมาให้ครบตามจำนวนที่เสาเนี่ยต้องการนะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นตรงนี้เนี่ยคือ สี่สิบแปด เนาะอ่ะหน้าตาของ vision ก็จะประมาณนี้นะคะ คือมันจะสามารถหาได้จากหนึ่งเลยนะคะ ก็คือให้เราทำ quest เผ่าแล้วก็เอาเหรียญ quest เผ่าเนี่ยไปแลกมานะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะแลกได้ ห้า อันนะคะ ต่ออาทิตย์ แล้วก็สองเนี่ยก็คือเราจะสามารถ craft เองได้นะคะ แต่ว่าส่วนประกอบที่ใช้ craft เนี่ยมันจะต้องใช้ ไม้ลูน่าวูดนะคะในการ craft ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะสามารถได้ไม้มาจากการที่เราไปขนสมบัติแล้วก็ได้กล่องของกัปตันนะคะ หรือว่าเราจะซื้อเอาจากตลาดก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้พัดจะมีคลิปให้ดูอีกทีนะคะ ว่ามันแบบทำยังไงนะเผื่อใครที่แบบฟังแล้วอาจจะไม่ get อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการเปิดบอสอะไรต่างๆนานานะคะพัดก็จะขอพูดเรื่องนี้กันก่อนเลยนะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังด้วย นั่นก็คืออ่าเมื่อสักครู่นะคะ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นว่ามันมีพี่จีนเนี่ยเขามายืนรออยู่นะคะ แล้วพี่จีนมายืนรออะไรนะคะ สิ่งที่พี่จีนมายืนรอนะคะ นั่นก็คือเวลานั่นเองค่ะ เขารอให้เวลาที่เสาตรงนี้นะคะ หมด หลังจากที่เวลาหมดแล้วนะคะจำนวน vision ตรงนี้นะคะ จะถูกลดลงไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ พูดง่ายๆว่าพอเวลาหมดปั๊บ vision ที่ใช้ในการเปิดบอสเนี่ยมันก็จะถูกลดน้อยลง พอของถูกลดน้อยลงปั๊บมันก็จะสามารถใช้ของที่น้อยลงมาในการเปิดบอสได้ ก็คือพูดง่ายว่ามันจะเปิดถูกขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ วิธีการดูเนี่ยก็คือดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับข้อมูลถ้าเกิดใครสงสัยว่าพัดเอามาจากไหนอะไรเงี้ย คือเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ ว่ามันจะลดลงไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้นะคะ เวลาก็เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสาม นาที สิบเก้า วินาทีนะคะ มันก็จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะ หลังจากที่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ vision ตรงนี้ก็จะถูกลบออกไปอีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าใครอยากจะรู้ว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันจะลบออกไปเท่าไหร่อ่ะพี่ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือให้เอาจำนวนทั้งหมดนะคะ มาคูณด้วย สามสิบสี่ แล้วก็หารด้วยร้อยนะคะ หรือว่าใครมีเครื่องคิดเลขหรือว่ามีสูตรอื่นๆเนี่ยก็สามารถคิดได้เลยนะคะ แค่หา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของของที่ใช้ทั้งหมดนะคะ ได้เนี่ยมันก็คือจะเป็นจำนวนที่มันจะถูกลบออกหลังจากที่เวลาหมดนั่นเองนะ ซึ่งอันนี้พัดก็จะยกตัวอย่างเลยนะคะ พัดก็คิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สี่สิบแปด นะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบแปด เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสาม กว่าๆนะคะ พัดก็จะตีลงแบบเป็น สิบหก เลยนะก็พอเวลาตรงนี้หมดนะคะ มันก็จะถูกลบออกไปประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด อันนะคะ จากที่ใช้อยู่ สี่สิบแปด มันก็จะเหลือประมาณ สามสิบสอง หรืออาจจะเป็น สามสิบเอ็ด นะคะ พัดก็จะแบบบวกลบหนึ่งอะไรเงี้ยเผื่อไว้อันนึงนะคะ ก็มันก็จะได้ประมาณ สามสิบเอ็ด อันนะคะ แล้วพี่จีนเขาก็จะรอให้เวลามันหมดนั่นแหละ แล้วเขาก็จะใส่แค่ สามสิบเอ็ด อัน ไม่จำเป็นจะต้องแบบใส่ สี่สิบแปด อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งการที่เราไม่จำเป็นต้องเรียกบอสคุรุนะแบบโดยทันทีที่เราใส่ไปเนี่ย มันทำให้พี่จีนเขาจะผูกขาดตรงนี้ด้วยการที่แบบเขาก็จะมาใส่ตอนที่มันน้อยๆเอาไว้ก่อนอะอะไรเงี้ย ใส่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 เข้าไปก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเขาว่างเมื่อไหร่เขาก็ค่อยมาเปิดตีอย่างงี้ใช่ไหม พอเปิดตีปั๊บคุรุนะหรือว่าบอสบอสหมึกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเราก็จะสามารถตีตีตีไปได้นะคะ แล้วก็รอ cooldown ที่เสาประมาณ สามสิบ นาทีก็จะตีตัวถัดไปได้ ตรงเนี้ยพัดไม่รู้ว่าพัดจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าพัดก็ไม่ได้เก่งคณิตแล้วก็ไม่ได้เก่งคำนวณเลยอาจจะแบบอธิบายงงๆนะคะ แต่ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะคะ ก็คือพอเวลาหมดแล้วเนี่ย ของที่ใช้เปิดบอสนะคะ มันก็จะถูกลดจำนวนลงไป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เปิดบอสที่แบบถูกขึ้น แล้วก็ใช้ของน้อยลงนั่นเองนะ แต่ว่าก็ต้องแลกกับการที่เราไปแย่งกันใส่กับพี่จีนนะคะ ถ้าเราคิดว่าเรามือไวพอแล้วก็ไปแย่งโลดนะคะ แต่ว่าพัดขอบายแล้วดีกว่านะคะ ไม่ไหวพี่จีนมือไวมาก
อีกเรื่องนึงที่พัดยังไม่แน่ใจนะคะ นั่นก็คือเวลาที่เราใส่ vision เข้าไปแล้วเรายังไม่มาเปิดบอสเนี่ย พัดไม่แน่ใจว่ามันสามารถใส่เอาไว้ได้สูงสุดกี่วันนะคะ เพราะว่าพัดยังแบบหาข้อมูลตรงนี้ไม่ได้เลยนะ แต่เท่าที่ดูนะคะ พัดเคยใส่เอาไว้เมื่อวันเสาร์ แล้วพัดมาเปิดบอสกับคนในเผ่าอีกทีนึงเนี่ยตอนวันพุธนะคะ มันก็ยังสามารถเปิดได้ปกติเลย อันนี้พัดคิดเอาเองนะคะ ว่ามันไม่น่าจะมีจำกัดเวลาว่าแบบต้องมาตีภายในกี่วันอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีแต่พัดยังไม่เจอก็ไม่รู้นะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครเจอแล้วเนี่ยอยากจะแชร์ข้อมูลเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ แต่ทางที่ดีก็ยึดตามพัดก็ได้นะคะ สักไม่เกินประมาณห้าวันเนี่ยกำลังดีเนาะ แต่ว่าเอาไว้เดี๋ยวพัดจะลองเอาตัวเด็กมาใส่ไว้สักเจ็ดวันหรืออะไรงี้ดูละกัน ถ้ามันได้แบบเรื่องยังไงเดี๋ยวพัดจะมาบอกอัปเดตกันอีกทีนะคะ อาจจะเม้นไว้ใต้คลิปอะไรประมาณนี้
ก็ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะอ๋อแล้วเข้าใจแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีบางคนที่ยังเอ๊ะอยู่นะ เพราะฉะนั้นพัดก็เลยจะมาทำคลิปนะคะ เรียบเรียงตั้งแต่ขั้นตอนวิธีการแบบว่าเริ่มแรกเลยนะคะ ตั้งแต่การหาของตีบอสจนกระทั่งตีบอสเสร็จเปิดสุ่มกล่องบอสเลยนะ ว่ามันมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะ เพื่อนๆจะต้องหาของที่ใช้สำหรับในการเปิดบอสคุรุนะกันก่อนนะคะ นั่นก็คือตัว vision นั่นเองนะคะ ซึ่ง vision อันนี้เราสามารถแลกได้จาก Quest City State นะคะ ตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปที่หน้าต่างแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เข้ามาที่หมวด City State นะ เราก็จะเห็นตัว vision ของคุรุนะนะคะ เปิดให้แลกอยู่นะ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะแลกได้ ห้า อันต่อ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ แล้วก็ refresh ทุกวันจันทร์ ถ้าพัดจะไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Energy Resist นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเปิดบอสเหมือนกัน แต่ว่าเป็นบอสทานอสนะคะ หรือว่าบอสคิเมล่าที่เราเรียกกันนั่นเองนะ เดี๋ยวพัดจะยกไปพูดอีกทีตอนที่เราไปทำคลิปเปิดบอสคิเมล่ากันนะคะ ก็มันก็จะมีของพวกนี้นะคะ ต่างๆนานาขึ้นมาให้แลกมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยว่าจะไปหาเหรียญ City State จากไหนนะคะ ก็นี่เลยนะ เดินมาหาคุณลุงคนนี้นะคะ ที่ City State นะคะ เขาเป็นคุณลุงที่จะเอาไว้ทำ mission นะคะ หรือว่าเป็น quest เผ่านั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆจะต้องมีเผ่ากันก่อนนะคะ หลังจากที่มีเผ่าแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบว่าเป็นสายแบบว่าใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ก็จะสามารถซื้อเป็นหินนะคะ Energy Core นะคะ อันนี้นะมา donate ได้เลยนะคะ ซึ่งหนึ่งก้อนเนี่ยก็จะ donate ได้สิบเหรียญนะคะ ก็ถ้าแบบใช้เงินแก้ปัญหาชอบความรวดเร็วเนี่ยก็เลือกทางนี้เลยนะ แต่ถ้าใครไม่อยาก donate หรือว่าไม่อยากซื้ออะไรเสียเงินนะคะ ก็สามารถที่จะทำ quest เผ่าแทนได้นะคะ พอเราทำ quest เสร็จเนี่ยมันก็จะสามารถกดรับเหรียญ City State นะคะ ได้ ห้า เหรียญต่อหนึ่ง quest นะคะ เราก็จะได้พวกคะแนนโหวตเผ่าด้วยนะทำให้เผ่าของเราเนี่ยติดอันดับนะคะ ถ้าติดหนึ่งในสิบของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะคะ มันก็จะมีโอกาสที่จะได้ครองเกาะนะคะ อันนี้ก็เราจะไปทำคลิปครองเกาะให้ดูอีกทีนะคะ ในคลิปต่อไปโอ้โหคลิปแบบเยอะมากเลยที่จะต้องทำนะคะ พอเราได้เหรียญมาแล้วเนี่ยเราก็เอามาแลกตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ใครอยากตีคูรุนะก็แลกคูรุนะ ใครอยากตีธานอสก็แลกตัว Energy List Seed ของธานอสนะคะ ซึ่งเนี่ยพักขอบอกก่อนเลยว่าถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นโซโล่เนี่ยจะลำบากมากนิดนึงเนาะ เพราะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าแลกอย่างเดียวเนี่ยจะเก็บสะสมได้แค่อาทิตย์ละห้า ถ้าเราจะใช้เปิดคูรุนะสักตัวตีไปเลย ห้าสิบ อันเนี่ยเราต้องใช้ สิบ อาทิตย์ในการแลกเพื่อมาตีแค่ตัวเดียว แล้วก็ตีคนเดียวไม่ไหวแน่นอนอ่ะ ก็เลยเป็นอะไรที่แบบยากนิดนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบไม่มีเผ่าหรืออะไรเนาะ ส่วนอีกหนึ่งวิธีนะคะก็คือการ craft เองค่ะ โดยการ craft จากไม้ Runa Wood นั่นเองนะคะ ซึ่งไม้นี้เราก็บอกไปแล้วนะว่ามันจะได้จากการที่เราขึ้นไปขนสมบัติแล้วได้สมบัติของกัปตันมานะคะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะคะที่บางคนก็อาจจะทำนะคะ นั่นคือการส่งสัตว์ไปฟาร์มนะคะ แล้วก็รอสุ่ม quest ว่ามันจะมี quest ที่แบบว่ามีไม้มาหรือเปล่านะ ซึ่งตัวพัดเองเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอเลยนะคะ แต่ว่าคนรอบตัวเนี่ยก็ค่อนข้างเจอบ่อยแล้วนะ สำหรับวิธีการที่จะส่งสัตว์ไปฟาร์มนะคะพัดก็เคยทำคลิปแยกสอนให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูแบบละเอียดละเอียดเนี่ยก็สามารถไปดูในช่องได้เลยนะคะ หน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ มันต้องเอาสัตว์มาใส่ไว้นะคะ แล้วก็สัตว์ส่งไปฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเราอาจจะกำหนดไม่ได้ว่าเราจะได้ quest ทองตอนไหนอะไรเงี้ย ซึ่ง quest ทองบางทีมันมาก็จะเป็นหญ้า rune หญ้ามังกรน้ำแข็งหญ้ามังกรแดงอะไรเงี้ย แล้วแต่นะคะว่ามันจะสุ่มเป็นอะไร แต่อันนี้ก็คือพูดถึงว่าแบบมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับใครที่อยากจะหาท่อนไม้อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเดียวหัวเดียวกับทีมรีบเลยเนี่ย มันก็จะยากมากๆเลยที่จะเปิดบอสให้ได้สักตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีพันแนะนำว่าไปหาเข้าเผ่าแล้วก็ช่วยกันทำแชร์กันน่ะน่าจะโอเคกว่า น่าจะง่ายกว่านั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะพัดก็จะไปให้ทุกคนดูวิธีการเปิดบอสแล้วก็ตีบอสคูรูนะกันนะคะ ว่ามันเปิดยังไงบ้าง หลังจากที่เราได้อ่า item นะคะ หรือว่า vision มาครบแล้วเนี่ย ก็ไปดูวิธีการอ่าเรียกบอสกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราได้ vision มาจนครบแล้วนะคะ ก็มากดที่เสาแล้วก็กดคำว่า sacrifice ด้านล่างลงไปเลยนะคะ ก็คือเราจะใส่ที่เปิดบอสเข้าไปนะจำนวนก็จะแตกต่างกันตามแบบว่าเออแต่ละแนวแต่ละเซิร์ฟนะคะ ไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับว่าในเซิร์ฟนั้นๆแนวนั้นๆเนี่ยมีคนใส่ไปแล้วเยอะแค่ไหนนะ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วนะคะ ปุ่ม sacrifice เนี่ยมันก็จะกลายเป็นปุ่ม summon นะ หลังจากที่ทุกคนเตรียมตัวกันพร้อมแล้วนะคะ ก็ให้กดแท่นเดิมเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็กดไปที่คำว่า Summon นะคะ แล้วก็กด Confirm ไป มันก็จะทำการเรียกบอสหมึกออกมานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกที่พัดไปตีนะคะ พัดก็คิดว่ามันน่าจะโหดมากๆเลยนะ ถึงขนาดแบบเรียกโกเลมเอาไว้ดึงเอาไว้อะไรให้คนในเผ่าเรียบร้อยเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะ เหมือนบอสที่เราเรียกมามันไม่ได้โหดเท่ากับตอนที่มันเกิดเองนะคะ เขาอาจจะปรับให้มันตีง่ายขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราเรียกบอสปลาหมึกออกมาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากที่มันหายไปหรือว่าตายไปเนี่ย ก็จะสามารถเรียกได้อีกทีเนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็คือเสาแต่ละเสาเนี่ยเขาจะมี cooldown ครึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดว่ามีคนเพิ่งเปิดไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องรอครึ่งชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเราเปิดเองหรือว่าเออเป็นคนอื่นที่เปิดก่อนหน้าเราอะไรเงี้ย ถ้ามันมีการเปิดไปปั๊บเราก็ต้องรอครึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะเปิดตัวต่อไปได้นะคะ หลังจากที่เปิดมาเนี่ยมันก็ต้องรีบฆ่าให้เสร็จภายใน ยี่สิบ นาทีนะคะ ไม่งั้นมันก็จะหายไปเฉยๆเลยแล้ว อันนี้พัดยังไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราตีไม่ทันเนี่ยเราจะได้ของคืนไหม เพราะว่ายังไม่เคยแบบลองแบบตีไม่ทันอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งหลังจากที่พัดตีเสร็จนะคะ มันก็จะได้เป็นกล่องน้องหมึกมาปกติเลยนะคะ กล่องนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสสุ่มนะคะ ได้ไข่หมึกแล้วก็พวก ของที่ใช้เปิดพวกคุรุนะทั้งแบบตีแล้วก็แบบขี่เลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปย้อนดูในคลิปคุรุนะได้นะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ วันที่เราเนี่ยพยายามที่จะแย่งกับพี่จีนใส่ของเปิดปอดนะคะ ตอนที่เวลาหมดเนาะ เพราะว่ามันจะได้ใช้ของน้อยลงนะคะ ซึ่งแรกๆเนี่ยเราก็แย่งใส่ได้อยู่นะคะ แต่ว่าหลังๆพี่จีนเขาก็ทวีความแบบทวีจำนวนจำนวนเยอะขึ้นนะคะ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแย่งได้เลย คือพัดแย่งไม่ได้เลยนะคะ มือไม่ไหวเท่าจริงๆต้องยอมนะคะก็เลยเลือกที่จะใส่เยอะๆแทน แต่ว่านานๆทีเปิดทีอะไรเงี้ย ก็ ก็ได้เหมือนกัน แต่ช่วงแรกเนี่ยคือเสียดายมากเลย ถ้าเรารู้แบบนี้ตั้งแต่แรกนะคะ เราไปรอใส่ทุกแนวทุกแนวทุกแนวเนี่ย น่าจะแบบได้หลายตัวอยู่เนาะ แต่ว่ากว่าจะรู้อีกทีนะคะ ก็คือน่าจะหลังพี่จีนแล้ว พี่จีนเขาก็แบบมีการมายืนรออะไรเงี้ยตลอดเลยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งที่ พี วี พี เนี่ยเขาก็ต้องแบบเนี่ยดูดีพัดรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ด้านบนเขาก็แบบหวดกันอยู่นะคะ มีการตีกันแย่งกันอะไรเงี้ย ก็อันตรายมากเลยนะ เออ ตรงนี้ก็ ต้องมีคนมากันนิดนึงเวลาที่แบบเราจะมาใส่หรือว่าไม่ก็ออกเกมทำโล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะช่วยได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการเรียกบอสคุรุนะหรือว่าบอสหมึกนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะ ทุกคนสามารถที่จะเรียกกันได้เลย เพียงแค่ถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นที่เล่นคนเดียวหรือว่าเป็นผู้เล่นโซโล่เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะหาของกว่าเราจะช่วยกันตีบอสเนี่ยมันก็จะต้องใช้จำนวนคนที่แบบค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะโดยกิจกรรมเนี้ยพัดคิดว่าเกมเขาเพิ่มขึ้นมาให้เพื่อเราจะได้แบบมีการปฏิสัมพันธ์กับคนในเผ่าแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เผ่าเนี่ยมัน <laughs> ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยนะคะ อันนี้ก็จะมีให้แบบขึ้นลงขึ้นเรือแล้วก็พากันตีบอสนะคะ มันจะได้ดูมีกิจกรรมอะไรในเกมมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่ะใครถ้าเกิดว่าใครแบบเป็นผู้เล่นคนเดียวอะไรเงี้ย ถ้าเราอยากตีครูน้ำมากจริงๆนะพัดแนะนำว่าก็ต้องเข้าเผ่านะคะ หรือว่า ถ้าคิดว่าตัวเองตีไหวก็สามารถที่จะมาเปิดแล้วก็ขงเรียก World Chat มาช่วยตีก็ได้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะพัดก็จะมาทำคลิปสอนเทคนิคในการตีบอสหมึกนะคะ ว่าแบบต้องตียังไงถึงจะทำ damage พอที่จะแบบได้ของดีๆเนาะซึ่งอันเนี้ยจริงๆทุกคนเนี่ยสามารถได้รับของหมดเลยนะ แค่มาตีบอสแล้วก็ทำ damage กับบอสนะคะ ก็จะมีโอกาสได้รับของกันทุกคนเลยนะ แต่ของจะมากจะน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำ damage กับหมึกเนี่ยเยอะมากแค่ไหน ยิ่งเราทำ damage เยอะนะคะ เราก็จะยิ่งได้กล่องเยอะเราก็จะได้ของดีด้วยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมาเปิดสุ่มกันอีกทีนะคะ จากที่พัดเล่นมาเนี่ยตั้งแต่มันอัปเดตมานะคะพัดก็ยังไม่ได้อะไรที่แบบงามๆเลยนะ แต่ก็มีได้ฟองน้ำที่เอาไว้เรียกตัวคุรุนะแบบขี่นะคะ เดี๋ยวพัดจะลองสะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเรียกแบบฟรีให้ทุกคนได้ดูนะคะ จะไม่เติมเลยสำหรับตัวคุรุนะแบบขี่นะคะ ก็คือจะแบบตีบอสสะสมกล่องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้ไข่หมึกแล้วก็หนวดหมึกที่เอาไว้เรียกตัวที่เป็นสัตว์ตีนะคะ มันก็จะได้ฟองน้ำด้วยนะที่เอาไว้เรียกสัตว์ขี่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปนะคะ ว่าพัดจะเก็บได้ครบชาติไหนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตีมานี่ก็เกลือเกลือนะคะอ่ะนี่ก็เอามาให้ดูนะว่าตอนที่พัดสุ่มได้กล่องมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยถ้าเรากดเปิดมามันก็จะได้เป็นฟองน้ำนะคะ ที่เอาไว้เรียกครุนะแบบขี่ ซึ่งกล่องแบบนี้นะคะ ถ้าเราเปิดได้มาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสได้ฟองน้ำเยอะมากกว่ากล่องที่เราซื้อในร้านค้าซะอีกนะ ที่เราต้องแบบซื้อกล่องละ เก้าสิบเก้า คูปองอะ่ะ คือถ้าเกิดใครอยากมีสัตว์ขี่ดีๆ แล้วก็แบบเป็นสายฟรีไม่อยากเติมนะคะพัดก็แนะนำว่าให้มาตีคุรุนะแล้วก็เก็บฟองน้ำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะเก็บเงินซื้อไข่หมึกสักอันนึงแค่นั้นก็พอแล้วนะคะ ส่วนผลไม้ อีโว พัดรู้สึกว่าตอนนี้มันแบบมันเกลื่อนแล้วหลายๆคนก็น่าจะมีกันหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสัตว์ที่ไม่ได้เอ่ออยู่ไกลเกินเอื้อมเท่าไหร่นะคะ ผู้เล่นคนไหนที่แบบมาเล่นใหม่แล้วอยากมีสัตว์แบบดีๆ ก็แนะนำคุรุนะแบบขี่นะคะ ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเติมเกมก็อย่าลืมนะคะ ร้าน PCHA Top Up นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ เติมได้ทุกเซิร์ฟเวอร์ทุก ไอ ดี เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พัดก็ขอตัวลาไปเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย